สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาร้านแจ่วฮ้อนบ้านนานะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ มีตัวอะไรเอ่ย มีตัวยีราฟ นี่ มีตัวอะไรเอ่ย อันนั้นอะไร อันนี้อะไร ตุ๊กตา ยินดีต้อนรับครับ ข้างในอะค่ะ อืม มีชิงช้าด้วย อันนี้เป็นชั้นบน <laughs> อันนี้เป็นกาแฟนะ อันนี้เป็นร้านกาแฟ ข้างในร้านมีร้านกาแฟด้วย
แพทแพท ถือไอ้โทรศัพท์ร้านไหมเนี่ย
ด้านในนะคะ มีต้นไม้ด้วย ร้านสวยงามน่ารักนะคะ อันนี้ที่ล้างมือ มีต้นไม้เยอะเลยค่ะ
แสดงว่าอีหลานถ่ายรูป บ่ว่าสู่ตัวจริงตัวจริงยังเล็กน้อย
มาไม่เชิญค่ะ
จ้าจ้ะ
เชิญค่ะ
มาตามทางชิมดิ
มาตำทาง หมักแงวเหรอ
นี่เอมาการทำมาเงีย อัน
มันหมักลิ้นจี่น้อย
เดี๋ยว เรื่องเหลืองเด้อ เอานี่แกงเอาใหม่ซิมก่อน
ร้านใหญ่มากเลยค่ะ
ได้บ่ก็ได้เราก็บ่เห็น
นี่อันนี้มีต้นไม้อีก อันนี้โต๊ะริม นี่ค่ะโอ้โหร้านใหญ่มากเลย
นี่นี่จะบี้
ที่ร้านทองเลยนะ
อ๋อที่ร้านตรงนั้นเหรอ
หมูเอ้ย
ของ
นี่นะคะมากัน
อ่ะเอาหมู
ชอบมาอ้อ
นี่ไงแม่ติ๋วนั่งตรงนี้
ห้าหกคนค่ะ
เอาหมูตรงนี้เอาเนื้อตรงนี้
แม่สิไป
เออหมูตรงนี้รวมตรงนี้
โต
แม่นั่งหันละคือเพื่อ
ว้าว
แม่มีเลยแม่เนาะ
เพราะว่าเขาจะได้ตอมกันไปหัน
ถูกจับต่อไปหากันเนาะ อัน
หนูเอาถาดกลมมาให้พี่ก่อนนะพี่จะ
นักร้องไม่มีหรอ
อืม
ใส่เค้ก
วันนี้จะถ่ายคลิปอันนั้นอยู่นะ
ถาดที่เป็นวงกลมขนาดเนี้ย
คลิปอัน
นักร้องมามีเนาะ
ใช่ปะ
หนูถาดขนาดนี้นะ
กลางคืนสินักร้องกลางคืนสิ
หนูมีนักร้องโควิดมากเขาไล่หนีเบิด
นะ อ้าวผู้บ่าวบ่มาลองที่ยายจะมีแห้งกินบ่
เพิ่นคือหอดผู้เบาเพิ่นได้เดี๋ยวนี้นักร้อง
เออ
อืม
อายุจากปีนี่มาสิเสิร์ฟอาหารกินเสียสองยี่สาม
เอาไม่เป็นไรก็มือ กระตานี่เนาะ
ล้างมือแล้วก่อนเดี๋ยวข่อย
นี่กินโลด
คณะจำลองมาจบ
กระตา
ไม่แจ้งก่อน
เดี๋ยวข่อยแกงหน่อยก็ข่อยพันก่อนข้ามนึง
คณะจะลอง
เจ้าเป็นคณะเจ้าแล้วมาฝากสูงฝากสูงกับจอกอ้อ
เดี๋ยวข่อยพันเลยเขากินเลยคนนี้
น้องอ้อสวยมากเลยค่ะอ๋อ
ฝากตัวกับดอกอ้อ
ขอบคุณค่ะ
หิวข่าวบ่ยัง
ว่างๆแล้วพากันไป
เลี้ยงหนอ
อ่ากินมุกนะ กินที่มุกนะ
กินหมดมันก็บดแล้ว
โอ้กินมุกก็ไม่เหมือนเลยแม่ซีบกันเดอร์คำเดียว
โอ้ยอย่าลืมถาดกลมพี่นะ
จังกินจังหวัดมุกดาหารเด้อสาร
พี่จะจัดเลย
ผู้ใดแกงได้
เด้อ เองจ้า
อ้าวลืมเอาไม้มา เดี๋ยวเอาก็ได้
ปั่นไม่เย็นปั่นไม่ต้มน้ำในเด้อ
น้อง
น่ะ
จ้า
ยังก่อน
เด้ไม้น่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวจะให้แม่ติ๋วถ่ายคลิปตอนเดี๋ยวตอนเป่าเค้ก
ว่าน้องออก น้องยังก่อนนะ
น้องสมาย
สมัย
จ้าน้องสมาย
เอาไปเย็นถ้ามีสอนอยู่แล้วสอนน้องน้ำเนาะ
คุณถ่ายคุณเนาะคุณก่อนกินคุณก่อน
ไม่อยากได้แบบ
มันเป็นแต่เป็นช่องเป็นช่อง
เป็นหมูเหรอ
เอาอัน เอาอันนั้นออกก็ได้อันละเอาเอาฟองมันออกอย่าเอาฟองออก
เดี๋ยวหนูไปดูให้
ยัดหากัน
เดี๋ยวหนูไปหาให้หน่อย
มีต้นไม้เยอะเลยค่ะ อืม
ค่ะ เอาไปให้ซุ้มสองค่ะ
โอเค อืมมันกดถ่ายได้ตรงนี้
อ๋อ ให้กดถ่ายเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ได้แล้วค่ะ
ถ่ายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นชั้นบนนะคะ มีชั้นบนอีก มีชั้นบนด้วยค่ะ อันนี้ชั้นบนนะคะ สวยงามสวยงาม อันนี้เป็นด้านบนนะคะ อืม โอเค พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แจ่วฮ้อนบ้านนา